สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีกฤษณพัฒน์เริ่มรัก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาแก้ววิทยา ขอนำเสนอหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องแหล่งโบราณคดีบ้านคลองเหล็กบนสำหรับผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขอบข่ายเนื้อหาสำคัญของแหล่งโบราณคดีบ้านคลองเหล็กบน มีความสอดคล้องกับโครงสร้างในสาระที่ 4 ประวัติศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้ ส 4.1 เข้าใจความหมาย ความสำคัญของเวลา และยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบ เพื่อนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ มาใช้ศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ครอบครัว และท้องถิ่นของตนเองในสมัยใดก็ได้ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่น วิธีการทางประวัติศาสตร์ การแบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์ไทย หลักฐานข้อมูลทางโบราณคดี ทฤษฎีการตั้งถิ่นฐาน แหล่งโบราณคดีบ้านคลองเหล็กบน 9 แห่ง การตั้งถิ่นฐานชุมชนโบราณ บ้านคลองเหล็กบน และกฎหมายเกี่ยวกับโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ
เรียนท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันเป็นมัคคุเทศก์น้อยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านเขาแก้ววิทยา มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มานำเสนอ โครงงานศึกษาแหล่งโบราณคดีบ้านคลองเหล็กบน ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟัง ขอแนะนำสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสายใจสุวิเชียร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงลัคนาพร ดีปานแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภัทรรัตน์ โลมากุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงยามิลามากิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเกษณี เกษศักดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิรณาภาคเพียร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรพิสา ดันโท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
และดิฉันเด็กหญิงไผ่ทองผา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หัวหน้ากลุ่มมัคคุเทศก์น้อย โรงเรียนบ้านเขาแก้ววิทยาค่ะ
ประวัติความเป็นมาของบ้านคลองเหล็กบน เมื่อ 40 กว่าปีที่ผ่านมา บ้านคลองเหล็กบนมีเขาแก้วกำปาง ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติหลายชนิด เช่น ไม้มะค่า ไม้ยางแดง ไม้ยางนา และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าจำนวนมาก เช่น ช้าง เสือ ลิง และนก แหล่งน้ำธรรมชาติที่ไหลผ่านตลอดปี คือ คลองเหล็กบน ชื่อหมู่บ้านตั้งตามชื่อลำคลองที่ไหลผ่านหมู่บ้าน คือ คลองเหล็กบน บางตำนานเล่าว่าตั้งตามที่ชื่อว่าเล็ก จึงเรียกว่าคลองตาเล็ก แต่เพี้ยนกลายเป็นคลองเหล็ก
ทีมวิจัยโครงการศึกษาแหล่งโบราณคดีบ้านคลองเหล็กบน ได้ทำการสำรวจแหล่งโบราณคดีทั้งหมด 9 แหล่งประกอบด้วย 1. แหล่งโบราณคดีสวนนายประดิษฐ์ชมจิต ที่ตั้งแหล่งหมู่ 7 บ้านคลองเหล็กบน หลักฐานที่พบขวานหินกระเทาะ ขวานหินขัด หินลับ และชิ้นส่วนภาชนะดินเผา 2. แหล่งโบราณคดีสวนนายนิดดอกแย้ม ที่ตั้งแหล่งหมู่ 7 บ้านคลองเหล็กบน หลักฐานที่พบขวานหินกระเทาะ ขวานหินขัด หินลับ และชิ้นส่วนกำไลสำริด 7 อัน ซึ่งปัจจุบันมอบให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีจันทบุรี 3. แหล่งโบราณคดีสวนนายประกอบสัญญารัตน์ที่ตั้งแหล่งหมู่ 7 บ้านคลองเหล็กบน หลักฐานที่พบขวานหินกระเทาะ ขวานหินขัด หินลับ และชิ้นส่วนภาชนะดินเผา
4. แหล่งโบราณคดีสวนนายประสิทธิ์สุวรรณโชติ ที่ตั้งแหล่งหมู่ 7 บ้านคลองเหล็กบน หลักฐานที่พบจากการสำรวจ หินลับ ขวานหินกระเทาะ ชิ้นส่วนกำไลสำริด ลูกปัดแก้ว ชิ้นส่วนแหวนสำริด เครื่องถ้วยสังคโลก และชิ้นส่วนภาชนะดินเผา
5. แหล่งโบราณคดีสวนนายบุญเตือนอริยขันติ ที่ตั้งแหล่งหมู่ 7 บ้านคลองเหล็กบน หลักฐานที่พบจากการสำรวจ ขวานหินขัด ขวานหินกระเทาะ หินลับ และชิ้นส่วนภาชนะดินเผา 6. แหล่งโบราณคดีสวนนายชาติชัยสนอ ที่ตั้งแหล่งหมู่ 6 บ้านอ่าวมะกรูด หลักฐานที่พบจากการสำรวจ ขวานหินกระเทาะ หินลับ เครื่องมือหินปลายแหลมลักษณะคล้ายใบหอก หินขัดชนิดมีบ่าและไม่มีบ่า ชิ้นส่วนภาชนะดินเผา แกนกลางกำไลหินหรืองมน้ำอ้อย กำไลสำริด กำไลทองเหลือง และชิ้นส่วนกำไลหิน
7. แหล่งโบราณคดีสวนนายสายสุวรรณโชติ ที่ตั้งแหล่งหมู่ 7 บ้านคลองเหล็กบน ตำบลเขาแก้ว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หลักฐานที่พบจากการสำรวจ ขวานหินขัด ขวานหินกระเทาะ หินลับ และชิ้นส่วนภาชนะดินเผา 8. แหล่งโบราณคดีสวนนายจเร จันทสิทธิ์ ที่ตั้งแหล่งหมู่ 7 บ้านคลองเหล็กบน ตำบลเขาแก้ว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หลักฐานที่พบจากการสำรวจ ขวานหินขัด ขวานหินกระเทาะ หินลับ ชิ้นส่วนกำไลหิน กำไลหินสีแดง และชิ้นส่วนภาชนะดินเผา
9. แหล่งโบราณคดีสวนนางลำยองสุขมาก ที่ตั้งแหล่งหมู่ที่ 6 บ้านอ่าวมะกรูด ตำบลเขาแก้ว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หลักฐานที่พบจากการสำรวจ ขวานหินขัด ขวานหินกระเทาะ หินลับ และชิ้นส่วนภาชนะดินเผา
การขุดค้นแหล่งโบราณคดีบ้านคลองเหล็กบน ภายหลังจากการสำรวจแหล่งโบราณคดีรวม 9 แหล่งแล้ว ได้ทำการคัดเลือกจำนวน 3 แหล่งประกอบด้วย การขุดค้นแหล่งโบราณคดีสวนนายประกอบสัญญารัตน์พบขวานหินขัดและชิ้นส่วนภาชนะดินเผา การขุดค้นแหล่งโบราณคดีสวนนางลำยองสุขมาก ไม่พบหลักฐานทางโบราณคดี การขุดค้นแหล่งโบราณคดีสวนนายเจริญธนสิทธิ์แหล่งนี้มีความน่าสนใจมาก เพราะที่ระดับความลึก 40-50 เซนติเมตร พบภาชนะดินเผาในปริมาณมาก และพบขวานหินขัด1ชิ้นที่ระดับความลึก 50-60 เซนติเมตร พบขวานหินขัด1ชิ้นที่ระดับความลึก 60-100 เซนติเมตร หลักฐานทางโบราณคดีลดปริมาณลงถึงระดับความลึก 160 เซนติเมตรในการขุดค้น
การวิเคราะห์แหล่งโบราณคดี โบราณคดีบ้านคลองเหล็กบน การศึกษาลักษณะทางภูมิศาสตร์ของการตั้งถิ่นฐานชุมชนสมัยโบราณบ้านคลองเหล็กบน คล้ายกับการตั้งถิ่นฐานชุมชนสมัยโบราณบ้านคลองบอน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี จึงทำการสรุปได้ว่า บริเวณบ้านคลองเหล็กบน มีการตั้งถิ่นฐานชุมชนสมัยโบราณต่อเนื่องถึงปัจจุบันรวม 3 ยุคสมัย คือ 1. ยุคหินใหม่ โดยศึกษาจากเครื่องมือเครื่องใช้ประกอบด้วย ขวานหินขัด กำไลหิน แวดินเผา 2. ยุคโลหะ โดยศึกษาจากแหวนสำริด กำไลสำริด 3. ยุคประวัติศาสตร์ โดยศึกษาจากเครื่องถ้วยเตาเผาจากแหล่งเตาเผาศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย เครื่องถ้วยเตาเผาแม่น้ำน้อยจังหวัดสิงห์บุรี เครื่องถ้วยอันนำจากประเทศเวียดนาม ทำให้สรุปได้ว่า บริเวณบ้านคลองเหล็กบน มีการตั้งถิ่นฐานชุมชนสมัยโบราณรวม 4,000 ปีล่วงมาแล้ว
พวกเรามัคคุเทศก์น้อย โรงเรียนบ้านเขาแก้ววิทยา ขอขอบคุณค่ะ